สวัสดีค่ะ แว่นใหม่ของคุณพร้อมแล้วนะคะ ที่แว่นอินเตอร์กำแพงแสน เราตรวจวัดสายตาอย่างละเอียด เลือกเลนส์และกรอบคุณภาพ และปรับแต่งให้เข้ากับใบหน้าของคุณโดยเฉพาะ เพื่อให้ใส่สบายและชัดเจนที่สุด และที่นี่ไม่ใช่แค่ซื้อแว่นแล้วจบ แต่เรามีบริการหลังการขายค่ะ ทั้งปรับซ่อมทำความสะอาดฟรีตลอดอายุการใช้งาน เพราะเราตั้งใจให้ทุกคู่เป็นมากกว่าแว่น แต่คือคุณภาพการมองเห็นที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ มาร้านแว่นอินเตอร์กำแพงแสนไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะเราเชื่อว่าการตัดแว่นไม่ใช่เรื่องแค่ได้แว่นใหม่ แต่มันคือการได้สายตาที่ชัดสบาย และมีใครสักคนคอยดูแลคุณอยู่เบื้องหลังเสมอ และที่แว่นอินเตอร์กำแพงแสนเราอยากเป็นคนนั้นสำหรับคุณนะคะ